สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงใหม่ของเราครับ ชื่อช่วงว่าย่านนี้น่าอยู่ เราจะมาตีแผ่ความน่าอยู่ของย่านต่างๆในจังหวัดนครปฐมให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันครับ ผ่านประสบการณ์ความรู้สึกของคนที่เขาอยู่อาศัยในย่านนั้นจริงๆ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ศาลายา ย่านนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานครับ มีการค้นพบหลักฐานการก่อตั้งชุมชนนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 กันเลยทีเดียว เติบโตขยายตัวตามกาลเวลา จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นมากขึ้น มีการจัดตั้งเทศบาลตำบลทั่วประเทศ ศาลายาก็ได้ยกระดับจากชุมชนเล็กๆ ขึ้นมาเป็นตำบลศาลายา ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ และด้วยอานิสงส์ของถนนบรมราชชนนีที่ตัดผ่านย่านนี้ ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ความเจริญจากกรุงเทพมหานคร ขยายตัวเข้ามาสู่ย่านนี้ได้ไม่ยากเลยครับ และยังประกอบกับว่าย่านนี้เต็มไปด้วยสถานที่สำคัญหลายๆแห่ง อย่างพุทธมณฑล สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายๆแห่ง อย่างมหาวิทยาลัยมหิดล ก็ทำให้ย่านนี้เนี่ยมีชื่อเสียง และก็เป็นที่รู้จักของคนในวงกว้างครับ และแน่นอนครับ เมื่อมีนักศึกษาและผู้คนจำนวนมาก ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยในย่านนี้ ก็ทำให้ธุรกิจต่างๆในย่านนี้เติบโตอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย อพาร์ตเมนต์ หอพัก หรือแม้แต่ ร้านอาหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในย่านนี้ที่เกิดขึ้น จึงทำให้ย่านนี้เป็นย่านที่น่าอยู่อีกย่านหนึ่งเลยครับ และในอนาคต ย่านนี้ก็จะมีการเดินทางที่สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าจะมีรถไฟฟ้าด้วย เป็นรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสถานีตลิ่งชันศาลายาครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ทำให้ย่านศาลายาเป็นย่านที่น่าอยู่และก็น่าลงทุนสำหรับทุกคนเลยครับ ส่วนผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ในย่านนี้จริงๆจะมีความคิดความเห็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปฟังกันครับ
ชื่อกล้องนะครับ อันนี้คุณอะไรครับ
ชื่อไนท์ครับ
คุณไนท์
ได้อยู่ย่านนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
น่าอยู่พี่ของกินมันเยอะพี่
โอเคแล้วมีเหตุผลอื่นไหมครับนอกจากของกินเยอะ
สะดวกพี่รถเมล์มันเยอะอะไร
สะดวกสบายในการเดินทางนะครับผมงั้นผมขออีกข้อหนึ่ง ฮะเหตุผลที่ย่านนี้น่าอยู่
ครับ
อะไรก็ได้พี่ที่พี่รู้สึกว่า happy กับย่านนี้
มันใกล้กรุงเทพเหรอพี่คือเรา
โอเคใกล้กรุงเทพเดินทางสะดวก
ใช่เลยทางสะดวก
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคได้เพราะว่าผมจะแนะนำว่าเผื่อใครดูแล้วแบบหาที่อยู่อาศัยในย่านศาลายาไงแล้วเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยย่านนี้มันน่าอยู่ยังไงบ้าง
ใช่ อากาศดีพี่ถ้าเลยเข้าไปหน่อย
โอเคได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ จะสัมภาษณ์ป้านิดนึงครับผมว่าย่านนี้มันน่าอยู่ยังไงบ้างนะครับ
ฮะ
ครับเดินเข้ามานิดนึงเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง สักข้อสองข้อได้ครับ
<laughs> เอาไงอ่ะ
ย่านนี้น่าอยู่ยังไงบ้างเอ่ยในความรู้สึกของป้า
ก็น่าอยู่มันก็สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ไม่มี ขโมยไม่มีโจร
ขโมยขโจรไม่มีนะครับผม
จ้ะแล้วก็นายกดีด้วย
นายกดีด้วยนะครับผม
ใช่นายกหนุ่มดีมากทำบุญสร้างที่นู่นที่นี่ทำถนนหนทางอะไร
โอเคก็คือเขาเรียกนะผู้นำชุมชนนะครับผมเขาก็ขยันขันแข็งนะครับผมแล้วก็เป็นคนดีนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
ใช่ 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 ป้าบัวศรี
ป้าบัวศรีขอบคุณครับคุณป้าบัวศรี
ทองเกิดหลวงจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ขออนุญาตจ้าสวัสดีครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับย่านนี้น่าอยู่อยู่ครับวันนี้ผมมาที่ย่านศาลายาอยากจะสัมภาษณ์ผู้คนแถวนี้นิดนึงครับผมว่าย่านนี้มันน่าอยู่ยังไงบ้าง นะครับผมชื่อป้องนะครับอันนี้คุณอะไรครับ
ชื่อเล็กจ้ะ
คุณเล็กคอปเตอร์ขยับมาอีกได้ป่ะ โอเค เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก โอเคคุณเล็กครับผมย่านนี้น่าอยู่ยังไงบ้างครับผมพอจะบอกเราได้ไหมครับ
ก็มีคนเดินผ่านไปมาแล้วก็สถานที่มันก็ดีอย่างหนึ่งว่า มันไม่มีขโมยขโจรแค่นั้น
อ๋อโอเคโอเคย่านนี้ก็คือขโมยขโจรน้อย
เออ
ถึงแทบไม่มีเลยนะครับผม
ใช่ไม่ค่อยมี
ก็คือผู้คนเป็นมิตรแหละนะครับผมผู้คนเยอะ
เป็นมิตรหมดใช่ใช่
มีเหตุผลหนึ่งไหมครับ
ก็คือแถวนี้มันย่านพวกร้านอาหารเยอะ
หาของกินง่ายแหละนะครับผมหาของกินง่ายช้อปปิ้ง
ใช่ หาของกินง่าย
แหล่งช้อปปิ้งเยอะ
อ่า
นะครับผม
จ้า
ได้ครับแล้วอากาศเป็นไงบ้างครับย่านนี้
อากาศมันก็ดีนะ
โอกาสดีเนาะไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นกับเขาเนาะย่านนี้
ก็นานๆถ้ามันเยอะจริงๆถึงจะมีแต่ไม่ค่อยมีมันบังที่มันบัง
ใช่ไหมใช่ไหมโอเค
ใช่ตึกมันบัง
อ๋อโอเคมีตึกบังอยู่คอยปกป้องอยู่นะครับผม
จ้าจ้าจ้า
ก็สรุปว่าย่านนี้ย่านอยู่นะครับป้าเล็กนะครับผมวันนี้ขอบคุณป้าเล็กมากครับ
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
พี่สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผม พี่เล็กนะครับผมพี่เล็กอยู่ย่านนี้มากี่ปีแล้วพี่14 ปี
ตรงเนี้ย ทำไมชนไหม 30ที่ตรงเนี้ย
อ๋อที่ตรงนี้คือ30 ปีเป็นบ้านพี่นะครับผมโอเคอยู่กับคุณแม่นะครับคอปเตอร์เข้ามาได้อีกป่ะเดี๋ยวเสียงไม่ชัด โอเคเห็นหน้าพี่เล็กไหมโอเคพี่เล็กครับผมเล่าให้ผมฟังนิดนึงครับผมว่าย่านนี้มันน่าอยู่ยังไงบ้างครับพี่
น่าอยู่อย่าง ก็น่าจะสะดวกสบายมีร้านค้าของขายเยอะ
ของกินเยอะเดินทางสะดวกนะครับผมไปไหนมาไหนสะดวกเดินทางกรุงเทพสะดวกนะ
สะดวก ไปไหนมาไหน ครับ
ไปนครปฐมสะดวกนะครับผมการคมนาคมสะดวก
ครับ
ครับผมมีอีกสักหนึ่งเหตุผลไหมครับพี่
หนึ่งเหตุผล ไม่น่าจะมีประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับผมโอเคได้ครับผมงั้นวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากครับสวัสดีครับ อยากจะสัมภาษณ์พี่นิดนึงว่าย่านนี้อยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้างมันน่าอยู่ยังไงบ้าง อันนี้คุณอะไรครับ คุณอุ้มคอปเตอร์เดินเข้ามาอีกได้ไหม
น่าอยู่
น่าอยู่ยังไงบ้างครับผมย่านนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ไม่มีปัญหาคุณอุ้มครับว่ามาได้เลยครับ
คือของกินเยอะ
ของกินเยอะประเด็นแรกนะครับ
ค่ะเป็นแหล่งนักศึกษานะคะตรงนี้
ครับเป็นแหล่งนักศึกษา
ค่ะของกินเยอะสะดวกอะค่ะ
เดินทางสะดวกว่างั้นนะครับผมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ ก็มีอะไร <laughs> หมายถึงของกินเหรอคะ
อะไรก็ได้ครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุณอุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจแล้วก็อยู่ย่านนี้มันน่าอยู่
ก็คือแบบว่าเหมือนแบบสะดวกทุกอย่างอะค่ะมีที่พักคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคที่พักอาศัยเยอะ
อาหารค่ะ
นะครับผมแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งเยอะ
ใช่
ใกล้แมคโครโลตัสเซ็นทรัลนะครับผมมีทุกอย่างโอเคขอบคุณคุณอุ้มมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คัด และนี่ก็คือความคิดความเห็นของผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ในย่านนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์หรือพักอาศัยอยู่ในย่านศาลายาสามารถพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในย่านนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือคอนโด เขาก็มีให้เลือกหลายโครงการเลยครับ ส่วนใครที่มีที่ดินเปล่าอยู่แล้วกำลังมองหาผู้รับเหมาสร้างบ้านในแบบที่คุณต้องการอย่าลืมนะครับ wannahome รับสร้างบ้านเราให้บริการรับสร้างบ้านในย่านจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงครับ สามารถติดต่อผมได้โดยตรง คุณผู้ชมคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง wannahome ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หิวน้ำนะ
เอาไปซื้อน้ำดิปะ เนี่ยมีตู้แช่อยู่ Come on baby.